นี่เรา เมนูมาทำอาหารเมนูมื้อเย็นกัน เมนูมื้อเย็นทำอะไรมั่งมื้อเย็น มื้อเย็น อะไรนะ ก๋วยเตี๋ยวผัด เนี่ย ก๋วยเตี๋ยวผัด มีอะไรกันนะ โอ้ ลูกโด มีเครื่องอุปกรณ์เพียบเลย อะไรแม่ครัว แม่ครัว ทำอะไรนี่ครับ
ผัดก๋วยเตี๋ยว
ผัดก๋วยเตี๋ยว แม่ครัวทำเนี่ย ลูกชิ้น ลูกชิ้น หนู หมู สับไว้แล้ว นี่ผักอะไรนี่วะ ผักคะน้า ผักขาน อ๋อ นี่อะไรแล้วนี่ อ๋อ นี่ไก่ย่าง โอ้ เมนูนี้ เมียซื้อว่ะ เอามากินกับก๋วยเตี๋ยวผัด กินมันเบื่อได้มันรวย ตั้งไข่ต้มไข่ไร
ไม่ใช่ไข่ต้ม
อ๋อ ไม่ใช่ไข่ต้ม
ไข่ไรอะไร ก๋วยเตี๋ยว
เออ เดี๋ยวใส่ก๋วยเตี๋ยว นี่ น่ากินนะ
คนดอกดอก